สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live อีกช่วงหนึ่งนะครับ วันอาทิตย์เมื่อวานนี้ พบปะกัน3คนที่คุนหมิง เมืองหลวงเมืองหลักของรัฐยูนนานทางใต้ของจีน เจ้าภาพคือรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้ เชิญนะครับเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศไทยรัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชามาจิบกาแฟจิบชาคุยกัน ความจริงคงจะนัดหมายกันก่อนที่จะตกลงมีการหยุดยิง72ชั่วโมงด้วยซ้ำไปเพราะว่าก่อนหน้านี้ หวังอี้โทรต่อสายมาคุยกับ รัฐมนตรีต่างประเทศไทยกัมพูชาไปแล้วและส่ง ทูตพิเศษนี้ชื่อเติ้งซีจุน ซึ่งมาพบทั้งฝ่ายไทยพบทั้งฝ่ายกัมพูชา มารอบสองแล้วนะครับ และพูดอย่างเปิดเผยเลยครับว่าจีน ต้องการมาไกล่เกลี่ย ใช้คำว่าไกล่เกลี่ย ก่อนหน้านี้จีนจะใช้การทูตแบบ หลังบ้านเงียบๆแต่พอเห็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โอ้โหเล่นบทที่ ถือว่าโฉงชางเปิดเผยฉันคือคนที่ทำให้สงครามไทยกัมพูชายุติ มันคือ1 ใน 8สงครามที่ผมยุติได้ ผมควรจะได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ฉะนั้นจีนมองดูด้วยความทั้ง รู้สึกระแวงรู้สึกแปลกๆรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วบทบาทของจีนในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่แถวนี้ด้วยใกล้บ้านฉันด้วยเนี่ย มันต้องมากกว่าเพียงแค่ กระซิบกระซาบหลังบ้านแล้วมั้ง ก็เลยบทบาทโปรไฟล์ที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น แทนที่จะเป็น quiet diplomacy การทูตแบบเงียบก็มากลายเป็น shuttle diplomacy จากการทูต เงียบงันเป็นการทูตเดินสาย เดินสายนี้ก็เปิดเผยสิครับ เดินสายไม่พอ ในแถลงการของ โฆษกกระทรวงต่างประเทศที่จีนเนี่ยผมสังเกตคำนี้เลยว่าพร้อมจะอำนวยความสะดวกและ สถานที่ด้วย พอเห็นปั๊บนี่ข่าวตามมาเลยว่า หวังอี้เชิญทั้งสองไป เจอกันคุยกันตัวเป็นๆโทรศัพท์อย่างเดียวก็ไม่พอแล้ว และส่งทูตพิเศษมาเจอนายกทั้งสองรัฐมนตรีต่างประเทศทั้งสองประเทศก็ไม่น่าจะพอแล้วมันต้องแสดงออกอย่างเปิดเผยอย่างไร ฉะนั้นก็เลยกำหนดวันที่ 28 <coughs> วันอาทิตย์เมื่อวาน กับวันจันทร์วันนี้ จะมีแถลงการร่วมอะไรออกมาหรือไม่ <coughs> จะมีข่าวเป็นทางการออกมาแต่ผมเชื่อว่ามีรูปแน่เพราะว่าจีนก็ต้องการ แสดงถึงบทบาทตัวเองที่โดดเด่นและก็เด่นชัด และพอมีข่าวหยุดยิง 72 ชั่วโมง ผมก็เชื่อว่าจีนพอจัดการไปพบปะกันก็ยิ่งสำทับอีกแรงหนึ่งว่า ถูกแล้วที่อาเซียน เรียกประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนนัดพิเศษ ซึ่งเป็นที่มาของการยอมตกลงหยุดยิงหลังจากรบกันมา 19 วัน ความจริงมันก็ได้จังหวะเวลาพอดีแหละ เพราะว่ารบกันหนักขนาดนี้ จะยื้อต่อไปคงจะยาก เพราะว่าเสียหายกันหนัก กัมพูชาก็เสนอเรื่องหยุดยิงมาตลอด แต่ว่าไม่ได้เคยพูดกับไทย ไปพูดในเวทีโน้นเวทีนี้ ดังนั้นพออาเซียนเรียกประชุม กัมพูชาก็คงเห็นจังหวะ ก็เลยเสนอหยุดยิงไทยก็บอกว่าถ้าคุณทำจริง ถ้าคุณจริงใจและคุณทำอย่างชนิดที่ไม่เล่นเกมแล้วก็เราก็เห็นด้วยอยู่แล้ว เพราะไทยก็อยากจะหาความสงบ ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการลงนาม 72 ชั่วโมง ก็ต้องดูครับว่า จะสามารถนำไปสู่การยุติ สงครามถาวรหรือไม่อย่างไร สื่อ หลายชาติก็ลงรายละเอียดเกี่ยวกับการพบปะที่คุนหมิง โดยที่บอกว่าก็คงต้องการให้ มีการหยุดยิงนี้มันยั่งยืนจริง มันไม่กลับไปรบกันอีก และต้องการให้สันติภาพ ที่มันคงทนถาวรระหว่างสองประเทศได้ หวังอี้จะพบทั้งสองคน และจะคุยกัน เป็นทางการทั้งสามฝ่ายเนี่ยวันนี้นะครับ วันจันทร์เมื่อวานนี้เจอทักทายอะไรกันเสร็จ ก็คงมีการคุยไม่เป็นทางการแล้วล่ะครับ ฉะนั้นวันจันทร์เนี่ยวันนี้เนี่ยที่คุยกันก็คงเป็นทางการอาจจะมีการออกข่าว จะเป็นแถลงการจะเป็นการออกข่าวเฉยๆ เพื่อแสดงบทบาทของจีนนั้นก็ชัดเจน จีนได้ประกาศแสดงความยินดีนะครับกับการที่มีประกาศหยุดยิง แนวหน้าและก็ทหารทั้งสองฝ่ายแช่แข็งไว้อยู่ตรงจุดที่อยู่ และให้โดยเฉพาะให้ประชาชนทั้งสองฝั่งที่ต้องอพยพหนีสงครามมาอยู่ที่พักพิงนั้นกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย กระทรวงต่างประเทศแถลงว่าของจีนนะครับแถลงว่าจีนพร้อม ที่จะให้ตรงนี้แหละคำว่าแพลตฟอร์ม ที่จะเป็นคนเสนอ แพลตฟอร์มหมายถึงเวที คำว่าแพลตฟอร์มมันก่อนผมเห็นปั๊บผม บอกอ้าวนี่ไง จีนต้องการที่จะให้ เป็นจุดเวทีที่ทั้งสองฝ่ายเจอกัน แล้วก็สร้างเงื่อนไข ให้ทั้งสองประเทศ เพื่อที่จะสื่อสารกัน อย่างเต็มที่ลงรายละเอียด จัดเวทีให้ทั้งสองฝ่ายสื่อสารกันโดยมีไทยจีนเป็น คนกลางเป็นคนไกล่เกลี่ย จึงน่าสนใจนะครับว่าบทบาทจีนต่อไปนี้เนี่ยจะมีความสำคัญมากยิ่งขึ้น และเมื่อวานนี้จีนก็ประกาศช่วยเหลือเงิน เขาเรียกว่าความช่วยเหลือมนุษยธรรมฉุกเฉินให้กับกัมพูชา ช่วยเหลือประชาชนที่ของกัมพูชานะครับที่หลบลี้หนีภัยสงคราม โดยมีมูลค่า 20 ล้านหยวน 20 ล้านหยวนคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 100 ล้านบาทโดยประมาณ โดยความช่วยเหลือนั้นมีทั้งอาหารมีทั้งเต็นท์มีทั้งผ้าห่มเอ่ยเครื่องนอนทั้งหลายแหละไปถึงกัมพูชาแล้วครับวันนี้ โดยที่ทูตจีนประจำกัมพูชาหวังเหวินปินเขียนขึ้นใน Facebook เลยครับขณะเดียวกันรัฐมนตรีสีหศักดิ์ของไทยก็บอกเมื่อวานนี้ว่าหวังว่าการประชุมพบปะกันจะได้ส่งสัญญาณไปให้กับจีน ว่าจะสนับสนุนการหยุดยิงที่ยั่งยืน และต้องการส่งสัญญาณไปที่กัมพูชาว่าอย่าได้ให้สงครามกลับมาอีก คุณสีหศักดิ์บอกว่าประเทศไทยไม่ได้มองจีนเพียงแค่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยในความขัดแย้งกับกัมพูชาแต่เราต้องการให้จีนมีบทบาทที่สร้างสรรค์ในการทำให้การหยุดยิงนั้นยั่งยืน โดยช่วยส่งสัญญาณไปให้กับกัมพูชาด้วยเช่นกัน นี่คือข้อความที่คุณสีหศักดิ์พยายามจะแจ้งกับจีนว่าไทยชื่นชม ยินดีที่จีนเล่นบทบาทนี้ขณะเดียวกันก็หวังว่ากัมพูชาก็จะมีจุดยืนเรื่องสันติภาพยั่งยืนเหมือนกับไทยเช่นกัน ฉะนั้นคอยดูครับว่าวันนี้จะมีการแถลงข่าวออกข่าวอย่างไรเพื่อให้จีนมีบทบาทที่โดดเด่นในเรื่องนี้เช่นเดียวกันผมต้องให้ทีมปัญญาและประดิษฐ์วิเคราะห์ว่าจีนเนี่ยบทบาทเขามีความสำคัญ และการที่จะมีการหยุดยิงถาวรนั้นจีนจะช่วยได้อย่างไรบ้างพูดง่ายๆคือปัญญาและประดิษฐ์วิเคราะห์สิครับว่าทั้งสามท่านหวังอี้-สีหศักดิ์-ปรัก สุคนคุยอะไรกันที่คุนหมิงครับปัญญาประดิษฐ์ครับ
สวัสดีค่ะ ในขณะที่หลายคนกำลังอยู่ในช่วงบรรยากาศสบายๆส่งท้ายปี แต่ว่าที่มณฑลยูนานประเทศจีนวันนี้กลับมีการประชุมทางการทูตที่เดิมพันสูงมากกำลังเริ่มต้นขึ้นค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันให้ลึกเลยนะคะ ถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เพิ่งจะผ่านการสู้รบหนักมา
ครับ แต่ประเด็นที่น่าจะใหญ่กว่านั้นคือการก้าวเข้ามาของจีน
ใช่ค่ะ ในบทบาทคนกลางที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง
อืม
ข้อมูลที่เราจะใช้คุยกันวันนี้ก็มาจากรายงานข่าวล่าสุดเลยนะคะ ณ วันที่ 28 ธันวาคม 2025 ซึ่งเราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไมความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของสองประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ถึงได้กลายเป็นเวทีประลองกำลังทางการทูตของมหาอำนาจไปได้ แล้วการเดิมพันครั้งนี้ใครจะได้อะไรและใครอาจจะต้องเสียอะไรไปบ้าง เอาละค่ะเรามาเริ่มปูภาพสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนเลยดีกว่า
ครับ
คือตอนนี้เลยนะคะ รัฐมนตรีต่างประเทศไทย คุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว แล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศกัมพูชาคุณปลักสุคนกำลังนั่งโต๊ะเจรจากันอยู่
ใช่ครับ ซึ่งการประชุมนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากนะ
เร็วมากค่ะ แค่วันเดียวหลังจากการลงนามหยุดยิงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเอง
แล้วต้องบอกว่าก่อนหน้านั้นสถานการณ์นี่คือเลวร้ายมาก มีการสู้รบกันยืดเยื้อมันหลายสัปดาห์เลย
มีผู้เสียชีวิตไปกว่า100 คน แล้วตัวเลขที่น่าตกใจมากคือ มีคนต้องหนีออกจากบ้านตัวเองจากทั้งสองฝั่งรวมกันกว่าครึ่งล้านคนเลยนะคะ
ครับ ครึ่งล้านคนนี้ไม่ใช่ตัวเลขน้อยๆเลย
ไม่น้อยเลยค่ะ
แล้วไอ้ข้อตกลงหยุดยิงที่ว่าเนี่ยครับ มันมีรายละเอียดมากกว่าแค่การบอกว่าจะไม่ยิงกันแล้วนะ
มีอะไรบ้างคะ
ประเด็นหลักๆเลยก็คือ 1. การตรึงแนวรบ
ตรึงแนวรบ
พูดง่ายๆก็คือ ทหารของใครอยู่ตรงไหนก็ให้อยู่ตรงนั้นไปก่อน ห้ามขยับกำลังเสริมหรือรุกคืบเด็ดขาด
อ๋อ
2. ก็คือการเปิดทางให้พลเรือนที่อพยพไป สามารถกลับเข้าบ้านตัวเองได้อย่างปลอดภัย ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนมากครับ
ฟังดูก็เหมือนเป็นข้อตกลงมาตรฐานนะคะ แต่ดิฉันรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรที่ซ่อนอยู่ ที่อาจจะเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายของข้อตกลงนี้ได้เลย มันมีอะไรแบบนั้นไหมคะ
มีแน่นอนครับ และนี่คือหัวใจของความเปราะบางทั้งหมดเลย
ค่ะ
มันคือเงื่อนไขที่เรียกว่าระยะเวลาสังเกตการณ์ 72 ชั่วโมง ที่เริ่มนับทันทีหลังลงนาม
72 ชั่วโมง 3 วัน
ใช่ครับ แล้วช่วงเวลา 3 วันนี้มันไม่ได้มีไว้เพื่อดูใจกันเฉยๆนะ
อ้าว แล้วมันมีไว้ทำอะไรคะ
แต่มันผูกโดยตรงเลย กับการที่ฝ่ายไทยต้องส่งตัวทหารกัมพูชา 18 นายที่ถูกจับไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม กลับประเทศ
อ๋อ เรื่องทหาร 18 นายที่เป็นประเด็นกันมาตลอด
ใช่ครับ นี่เป็นข้อเรียกร้องหลักที่กัมพูชายืนกรานมาตลอด พอเอาเรื่องการปล่อยตัวทหารซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้ มาผูกกับเวลาแค่ 72 ชั่วโมงแบบนี้
ค่ะ
มันบอกเราชัดเลยครับว่า สันติภาพรอบนี้มันบางเหมือนกระดาษจริง ๆ ความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันนี่แทบจะเป็นศูนย์เลย
เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งหน้าเลยนะคะว่า คุณต้องทำตามข้อเรียกร้องของเราก่อน เราถึงจะยอมรักษาสัญญา
ถูกต้องครับ
การที่สันติภาพมันแขวนอยู่บนเส้นด้ายแบบนี้ บทบาทของคนกลางเลยสำคัญขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
สำคัญมาก
และที่น่าสนใจมากสำหรับหลาย ๆ คนก็คือ คนที่ก้าวเข้ามากลับไม่ใช่ผู้เล่นที่เราคุ้นเคยอย่างอาเซียน
ครับ
แต่เป็นจีนที่ส่งรัฐมนตรีต่างประเทศอย่างหวังอี้มาคุมเกมนี้ด้วยตัวเองเลย ทำไมถึงเป็นจีนคะทำไมอาเซียนซึ่งเป็นเหมือนเจ้าบ้านแท้ๆถึงดูเงียบไปในวิกฤตครั้งนี้
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับ การที่จีนเข้ามาครั้งนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ
อืม
แต่มันเป็นการเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์ที่ชัดเจนมาก จีนแสดงตัวเลยว่าพร้อมจะเป็นผู้สร้างสันติภาพในภูมิภาคนี้
ค่ะ
ในแถลงการของกระทรวงต่างประเทศจีนก็ใช้คำว่า พร้อมจะจัดหาเวที และสร้างเงื่อนไขให้ทั้งสองฝ่ายได้พูดคุยกัน นี่คือการส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่าจีนมีทั้งความตั้งใจและศักยภาพที่จะจัดการปัญหาในสวนหลังบ้านของตัวเองได้
โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร
ใช่ครับ ส่วนที่ว่าทำไมอาเซียนถึงเงียบไป ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายใน ที่ทำให้อาเซียนขยับตัวได้ช้า
อ๋อ หลักการเดิมๆที่เป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อน
ครับ มันทำให้ลำบากในความขัดแย้งระหว่างสมาชิกด้วยกันเอง ซึ่งความช้านี่แหละครับ มันเปิดช่องว่างให้มหาอำนาจที่เคลื่อนตัวได้เร็วกว่าอย่างจีนก้าวเข้ามาเติมเต็มบทบาทนี้
แล้ววิธีการเข้ามาของจีนก็น่าสนใจมากนะคะ ไม่ใช่แค่มาตัวเปล่าแล้วบอกให้ทุกคนจับมือกัน แต่เหมือนมาพร้อมกับของขวัญชิ้นใหญ่เลย
ใช่เลยครับ นี่คือการทูตที่เฉียบคมมาก
ยังไงอะคะ
คือทันทีที่การเจรจาเริ่มขึ้น จีนประกาศให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมฉุกเฉินแก่กัมพูชาเลย มูลค่า 20 ล้านหยวน
20 ล้านหยวน ก็ประมาณ 2.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ครับ ตัวเลขนี้อาจจะดูไม่เยอะในสเกลระดับโลกนะ แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ทรงพลังมาก มันไม่ใช่แค่เงิน
แต่มันคือการแสดงออกทางการเมือง
ถูกต้องครับว่าเราอยู่ข้างคุณ และที่สำคัญที่สุดคือความเร็ว
เร็วขนาดไหนคะ
มีรายงานว่าของล็อตแรกพวกอาหารเต็นท์ผ้าห่ม ถูกส่งถึงกัมพูชาในวันเดียวกันก็ที่เจรจาเลย
โอ้โห
นี่คือการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ที่จับต้องได้ มาสร้างแต้มต่อแล้วก็ซื้อใจบนโต๊ะเจรจาทันที
พอพูดถึงวิธีการแบบนี้มันทำให้ดิฉันอดนึกถึงความพยายามหยุดยิงครั้งก่อนไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
ครั้งเมื่อเดือนกรกฎาคม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีคนพยายามเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย ครั้งนั้นมีมาเลเซียเป็นนายหน้า แต่ว่ามีสหรัฐอเมริกาอยู่เบื้องหลัง อะไรที่ทำให้ครั้งนั้นมันล้มเหลวอะคะ ทั้งๆที่มีแรงกดดันระดับที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ขู่จะระงับสิทธิทางการค้าเลยนะ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากครับ ครั้งนั้นสหรัฐใช้สิ่งที่เรียกว่าการทูตแบบไม้แข็ง หรือ Big Stick Diplomacy
ไม้แข็ง
คือการใช้แรงกดดันทางเศรษฐกิจ การขู่คว่ำบาตรมาบีบให้ทั้งสองฝ่ายต้องยอมตกลงกัน ซึ่งถามว่าได้ผลไหม มันก็ได้ผลในระยะสั้น
แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว
ครับ เพราะมันไม่ได้สร้างความไว้วางใจที่แท้จริงขึ้นมา พอแรงกดดันจากภายนอกคลายลง ความขัดแย้งเดิมๆมันก็ปะทุขึ้นมาใหม่ได้ง่าย ๆ จนนำมาสู่การสู้รบระลอกล่าสุดที่รุนแรงกว่าเดิมอีก
แปลว่าวิธีการของจีนในครั้งนี้ที่ใช้แครอทหรือการให้ผลประโยชน์มันอาจจะได้ผลกว่าไม้แข็งของอเมริกาในบริบทของภูมิภาคเราอย่างนั้นหรอคะ
มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนั้นสูงมากครับ วิธีการของจีนมันแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลย
ค่ะ
แทนที่จะขู่ลงโทษ จีนเลือกที่จะให้รางวัลแล้วก็แสดงตัวเป็นเพื่อนที่พึ่งพาได้ โดยเฉพาะกับกัมพูชาที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับจีนอยู่แล้ว การกระทำแบบนี้มันสร้าง บุญคุณทางการทูตขึ้นมา
อืม
ซึ่งอาจจะมีประสิทธิภาพในการโน้มน้าวใจระยะยาวมากกว่าการขู่บังคับ การที่ความพยายามของสหรัฐครั้งก่อนล้มเหลว มันได้สร้างสุญญากาศทางการทูตขึ้นมา แล้วตอนนี้จีนก็กำลังก้าวเข้ามาเติมเต็มสุญญากาศนั้นอย่างรวดเร็ว
และดูเหมือนจะได้รับการยอมรับมากกว่าด้วย
ใช่ครับ
โอเคค่ะ พอจะเห็นภาพแล้วว่าจีนเข้ามาได้อย่างไรแล้วทำไมถึงแตกต่างจากครั้งก่อน คราวนี้มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุด
ครับ
จีนเข้ามานั่งเป็นหัวโต๊ะแล้วก็จริง แต่ดูเหมือนว่าผู้ร่วมโต๊ะอีกสองคนคือไทยกับกัมพูชา จะมีความคาดหวังต่อบทบาทของจีนที่ไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ และนี่คือความซับซ้อนที่แท้จริงของการเจรจาครั้งนี้
ค่ะ
ถ้าเราดูฝั่งกัมพูชาก่อนนะ ท่าทีของเขาค่อนข้างชัดเจนและตรงไปตรงมามาก
ยังไงคะ
รัฐมนตรีปรักสุคนออกมาแสดงความขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะครับ ต่อบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งของจีน
อืม
เมื่อรวมกับความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมก้อนโตที่ได้รับอย่างรวดเร็ว มันชัดเจนมากว่ากัมพูชามองจีนในฐานะพันธมิตรผู้ทรงอิทธิพล
เป็นพี่ใหญ่ที่คอยให้ความช่วยเหลือ
ใช่ครับ เป็นพี่ใหญ่ที่คอยปกป้องผลประโยชน์ของตนในเวทีนี้
นั่นคือฝั่งกัมพูชา แล้วฝั่งไทยล่ะคะ เราไม่ได้มองจีนเป็นพี่ใหญ่แบบเดียวกันแน่ ๆ แล้วเราคาดหวังอะไรจากจีนในการเจรจาครั้งนี้
มุมมองของฝ่ายไทยซับซ้อนกว่านั้นมากครับ และมันสะท้อนอยู่ในคำพูดของรัฐมนตรีสีหศักดิ์ที่บอกกับสื่อว่า ไทยไม่ได้มองจีนเป็นเพียงผู้ไกล่เกลี่ย
อืม
แต่ต้องการให้จีนมีบทบาทเชิงสร้างสรรค์ ในการรับประกันว่าการหยุดยิงจะยั่งยืน โดยการส่งสัญญาณไปยังกัมพูชา เพื่อไม่ให้ความขัดแย้งปะทุขึ้นอีก
เดี๋ยวนะคะ ประโยคว่าไม่ได้มองเป็นเพียงผู้ไกล่เกลี่ย แต่ให้มีบทบาทเชิงสร้างสรรค์นี่มันเหมือนเป็นโค้ดลับทางการทูตเลยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ
แปลว่าไทยไม่ได้แค่อยากให้จีนมาเป็นกรรมการเป่านกหวีด แต่กำลังบอกให้จีนช่วยไปคุยกับกัมพูชาให้หน่อย แบบนี้เลยเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือการตีความที่อยู่เบื้องหลังคำพูดนั้นเลย
โห
คือไทยไม่ได้มองหาแค่กรรมการที่เป็นกลาง แต่กำลังร้องขอให้มหาอำนาจอย่างจีน ใช้อิทธิพลและความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดเป็นพิเศษที่มีต่อกัมพูชา มาเป็นเหมือนผู้ค้ำประกันสันติภาพในระยะยาวให้หน่อย
ผู้ค้ำประกัน
พูดอีกอย่างคือ ไทยกำลังยอมรับโดยในว่าจีนมีอำนาจต่อรองกับกัมพูชาในแบบที่คนกลางอื่น ๆ หรือแม้แต่ตัวไทยเองอาจจะไม่มี นี่คือการเดินเกมที่ละเอียดอ่อนมากครับ
แต่มันก็เป็นเกมที่เสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมคะ การที่เราต้องไปร้องขอให้มหาอำนาจหนึ่งไปใช้อิทธิพลกับประเทศเพื่อนบ้านของเราแบบนี้
ครับ
มันไม่เท่ากับว่าเรากำลังยอมรับโดยอ้อมแหละคะ ว่าเราไม่มีอำนาจต่อรองโดยตรงแล้ว แล้วมันไม่การดึงตัวเองเข้าไปอยู่ในวงโคจรอิทธิพลของจีนมากขึ้นไปอีกหรือ
นั่นคือความเสี่ยงที่มาพร้อมกันเลยครับ มันคือการแลกเปลี่ยนทางการทูต
อืม
ในสถานการณ์ที่การเจรจาสองฝ่ายอาจจะถึงทางตัน การดึงผู้เล่นที่มีอำนาจเหนือกว่าอีกฝ่ายเข้ามาอาจจะเป็นทางลัดไปสู่ผลลัพธ์ที่ต้องการได้เร็วขึ้น แต่ต้นทุนของมันคือ
แต่
การยอมรับพลวัตอำนาจใหม่ และอาจจะต้องยอมแลกกับอะไรบางอย่างในอนาคต มันเผยให้เห็นภาพความเป็นจริงของภูมิภาคเราในปัจจุบันเลยนะ
ค่ะ
ที่แต่ละประเทศต้องชั่งน้ำหนักอย่างรอบคอบ ว่าจะวางตำแหน่งตัวเองอย่างไร ท่ามกลางเกมของผู้เล่นรายใหญ่ ที่กำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ผมจำได้ว่าเมื่อ 10 กว่าปีก่อน เวลาพูดถึงความขัดแย้งในแถบนี้ ทุกคนจะมองไปที่อาเซียนหรือวอชิงตัน
ใช่ค่ะ
แต่ภาพวันนี้มันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ
ฟังแบบนี้แล้วการประชุมที่ยูนานครั้งนี้มันมีความหมายลึกซึ้งกว่าแค่การหยุดยิงจริง ๆ ค่ะ ถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ก็คือ
ครับ
1. เรามีข้อตกลงหยุดยิงที่ยังคงบางเหมือนกระดาษ มีชะตากรรมของทหาร 18 นายเป็นตัวประกัน
ครับ เปราะบางมาก
2. จีนกำลังก้าวขึ้นมาแสดงบทบาทใหม่ ในฐานะผู้จัดระเบียบความมั่นคงในภูมิภาคอย่างเต็มตัว โดยใช้การทูตแบบแครอท
ซึ่งได้ผลกว่าไม้แข็งของตะวันตกในอดีต
และ 3 ซึ่งเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย คือผู้เล่นหลักอย่างไทยและกัมพูชากำลังมองไปที่จีนเหมือนกัน แต่ด้วยสายตาและความคาดหวังที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ใช่ครับ ฝ่ายหนึ่งมองเป็นพันธมิตร ส่วนอีกฝ่ายมองเป็นผู้ค้ำประกัน
อืม
ใช่เลยครับ ข้อมูลที่เรามีมันบอกเล่าเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นในวันนี้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ชวนให้เราต้องขบคิดถึงภาพในอนาคตด้วย
ค่ะ
การเจรจาครั้งนี้อาจจะเป็นเหมือนพิมพ์เขียวสำหรับความขัดแย้งอื่น ๆ ในภูมิภาคในวันข้างหน้าก็ได้ คำถามใหญ่ที่ตามมาก็คือ
คืออะไรคะ
เมื่อเกิดปัญหาขึ้นระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนในครั้งต่อไป ศูนย์กลางของการแก้ปัญหาจะยังอยู่ที่จาการ์ตา ซึ่งเป็นที่ตั้งของสำนักเลขาธิการอาเซียน หรือจะย้ายไปอยู่ที่ปักกิ่งแทน
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าคิดมาก
และสำหรับประเทศเล็ก ๆ ในภูมิภาค การยอมรับความช่วยเหลือจากมหาอำนาจเพื่อสร้างสันติภาพในวันนี้ มันมีต้นทุนระยะยาว หรือมีเงื่อนไขอะไรที่มองไม่เห็นผูกติดมาด้วยบ้างหรือเปล่า
อืม
นี่คือคำถามที่การเจรจาที่ยูนานครั้งนี้ ทิ้งไว้ให้เราต้องจับตาและหาคำตอบกันต่อไป
ขอบคุณมากครับปัญญาและประดิษฐ์และนี่แหละครับเป็นข้อมูลล่าสุดที่เราอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบ และเราจะเกาะติดติดตามสถานการณ์วันนี้ ใน Suthichai live อย่างใกล้ชิดวิเคราะห์กันให้ฟังกันอย่าง ทั่วถึงทันท่วงทีและละเอียด เพื่อประเทศไทยเราจะได้ทัน กับความ เคลื่อนไหวที่ คุนหมิงเมืองหลักของ ยูนนาน เมื่อวานและวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ